กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อามาพบมาเจอกันช่วงบ่ายของวันที่สิบห้านะครับ หลังจากกลับจากอำเภอโนนสะอาด นะครับจังหวัดนอง จังหวัดอุดรธานีกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือแอดวิไล ได้เกินในคลิปนะครับซองล่าง จากอุบลให้ เอฟ ซี ฟังนะครับก็คือ นะครับแอดวิไลไปทอดผ้าป่านะครับแล้วก็ ไป รวมนะครับทำพิธี นะครับ ถวายเตาเผาเชิงตะกอนนะครับที่ทำจากขึ้นซีเมนต์ และก็อิฐแดงนะครับที่แอดวิไลได้ไปทอดผ้าป่า สมทบทุนสร้าง นำ พี่น้องทางบ้านห้วยมักลำ นะครับตำบลหน้าท่มงาม อำเภอโนนสะอาดจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็คือทำพิธี ตามความเชื่อ ของ พี่น้องทางภาคอีสานก็คือ การถวายเตาเผาเชิงตะกอนและก็ต้องทำพิธีการเผาศพ ก็โดยการใส่นะครับ ก็คือเตาเผา นะครับก็คือ ใส่ท่อนกล้วย ในน้ำนะครับก็คือเอิ่นพอใหญ่กล้วยนะครับแต่ว่าเป็นใส่เป็นต้นกล้วยนะครับ ตามความเชื่อแล้วก็ทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ อานิมนต์พระคุณเจ้านะครับไทยบ้านมารวมกัน นะครับทำพิธีเหมือนไปทรงสการนะครับ แบบ ทำ สมมุติขึ้นมาแบบเหมือนจริงทุกสิ่งอย่างนะครับมีการถวาย ซ่องบังสกุลถวายผ้าไตร นะครับแก่พระภิกษุสงฆ์หลวงปู่หลวงตา ที่มาร่วมงานนะครับทำเหมือนจริงแล้วก็ทำพิธีสวดมาติกา นะครับให้สมจริง เอาง่ายๆก็คือประเพณีเฮ็ดให้สมจริง เพียงแต่ว่าเป็นท่อนกล้วยหรือเรียกกันในนามว่าพ่อกล้วยนะครับแล้วก็มี อ่านประวัติวันเดือนปีเกิดอายุพร้อมนะครับ ก็คือ นะครับทางแอดวิไลได้ตัวเลขนะครับจาก ฝาหีบศพของพ่อกล้วย แล้วก็เลขอายุพ่อกล้วย นะครับมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับจะเป็นตัวใด เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางฝาโลงศพพ่อกล้วย และก็อายุพ่อกล้วย นะครับ ที่ชาวบ้านห้วยบักลำ และก็ ทางแอดวิไลก็ได้ไปทำผ้าป่ารวมไปสร้างเตาเผาเชิงตะกอนขึ้น ทำพิธีถวายแล้วก็เผาศพพ่อกล้วยนะครับมาเบิ่งกันนะครับ ว่าตัวเลขแนวทาง เลขหีบศพพ่อกล้วยกับอายุพ่อกล้วยจะเป็นตัวใด เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับ ครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับเริ่มจาก จะให้เบิ่งอายุ นะครับอายุ ตัวเลขแนวทางของอายุพ่อกล้วยนะครับ อายุ อายุพ่อกล้วยนะครับก็คือ ได้ หนึ่งร้อย เก้าปี นะครับนี่คืออายุพ่อกล้วยนะครับ อ่าหนึ่งร้อยเก้าปีนะครับ นี่คือเลขแนวทางอายุพ่อกล้วยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าปีนะครับ เลขฝาโลงนะครับ เลขฝาโลง คือ เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับนี่คือเลขฝาโลงนะครับ เจ็ดสี่หนึ่ง รายละเอียดแอดวิไลก็บอกให้ฟังไปแล้วนะครับ เจ็ดสี่หนึ่ง แล้วก็ แอดวิไลก็เลย อ่าครับสั่งสังเกตนะครับสั่งสังเกตก็คือ เลขฝาโลงนะครับของพ่อกล้วยนะครับ ไปตรงกับเลขรถเก๋งของเจ้าอาวาสนะครับ ทะเบียนรถเจ้าอาวาสนะครับ ทะเบียนรถเจ้าอาวาสนะครับ ทะเบียนรถเจ้าอาวาสนะครับก็คือ ครับนี่เป็นทะเบียนรถเจ้าอาวาสนะครับ ทะเบียนรถเจ้าอาวาสจะเป็น หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ นี่คือแอดวิไลไปเห็นโดยบังเอิญนะครับเพราะว่า เจ้าอาวาสที่วัด แอดวิไลไปถวายแผ่ป่าไปร่วม เผา ถวายเชิงตะกอนนะครับทำพิธีเผาพ่อกล้วยตามความเชื่อของพี่น้องทางประเพณีอีสานนะครับ ก็คือทำเพณีประเพณีสมมุติ ให้สมจริงทุกอย่างก็คือเฮ็ดอีหลีนะครับมีการ นำร่างพ่อกล้วยใส่หีบ แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้ามามาติกาให้บุญแล้วก็แห่รอบ เตาเผาเชิงตะกอนสามรอบนะครับ แล้วก็มีพิธีว่างผ่าไต่เอกไต่ร่องแล้วก็ซ่องบังสกุล แล้วก็พี่น้องชาวบ้านห้วยบักลำมารวมกันหลายพอสมควรนะครับ ก็เลยได้ตัวเลขแนวทางมานะครับเพราะว่าแอดวิไลกะ ติดธุระก็เลยบ่ได้ถ่ายภาพเหตุการณ์นะครับเพราะว่า ไปร่วมพิธีก็เลยบ่ได้ บันทึกภาพในเหตุการณ์มาให้เบิ่งนะครับก็ต้องขออภัยแต่นี่คืออายุพ่อกล้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าปีนะครับนี่คืออายุพ่อกล้วย แล้วก็เลขฝาโลงนะครับของพ่อกล้วยนะครับได้ นะครับเจ็ดสี่หนึ่ง นี่คือทะเบียนรถเจ้าอาวาสนะครับมาชนกันก็คือชนเป็นตัวกลับนะครับทะเบียนรถเจ้าอาวาสคือ หนึ่งสี่เจ็ด อ่า ถ้าตัดเลนนะครับ เอฟ ซี ถ้าตัดเลน อ่า เอฟ ซี จะตัดเป็นตัวใดถ้าถ้าสมมุติว่าเลขเลขอายุพ่อกล้วยนะครับนี่ก็คงจะตัดเป็น อ่าหนึ่งศูนย์ กับศูนย์เก้า อ่านี่คือถ้าตัดเลนนะครับอ่าอ่าเลขฝาโลงนะครับถ้าตัดนะครับก็คงจะเป็นเจ็ด สี่ และสี่หนึ่ง จะเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับกับทะเบียนรถ หรือว่า เอฟ ซี จะตัดเลนแบบใดนะครับกับสามารถตัดเลนเองได้นะครับ เพราะว่าเลขฝาโลงเจ็ดสี่หนึ่ง อ่าทะเบียนรถเจ้าอาวาสนะครับอ่าทะเบียนรถเจ้าอาวาส ทะเบียนรถเจ้าอาวาสคือ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ด อาจังได้ก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ตัดเลนเอานะครับ นี่คือที่ตัวเลขแนวทางแอดวิไลได้นำมาฝาก ไปทำพิธีถวายเชิงตะกอนและกะ ทำพิธีนะครับเผา ศพทรงสการพ่อกล้วยนะครับ มีไทยบาทนะครับมารวมพิธีกันย่างครับข้างและกะ ทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของเพิ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นนายกนะครับท่านรองท่านเลขานะครับผู้ใหญ่บ้านใน หมู่บ้านละแวกใกล้เคียงกันครับมารวมพิธีกันครับในตำบลนาทมงามอำเภอโนนสะอาดจังหวัด อุดรธานีนะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณานะครับได้ตัดเลนเอากันเองก็ได้เพื่อแอดวิไลตัดบ่ถูกนะครับเพื่อแอดวิไลตัดบ่ถูกนะครับ ลงให้วันที่ วันที่ สิบห้านะครับ อ่ามื้อนี้วันที่สิบห้า พฤษภาคม หกแปด หลังจากแอดวิไลกลับมาจากอำเภอโนนสะอาดนะครับฝากแชร์ไปนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเขาได้หูได้เห็นเพื่อโชคหมานกับตัวเลขแนวทางนะครับ แนวทางนะครับการ ฌาปนกิจ ของพ่อกล้วยนะครับ ฝากแชร์ไป ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับจากลากันไปคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ